สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปานะครับแล้วก็มาสอนวิธีการหาเงินเข้าบัญชีของธนาคารโดยตรงนะครับจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีเราไม่ต้องลงทุนแล้วก็สามารถถอนเงินได้จริงนะครับเดือนนี้ก็ถอนไปแล้ว หนึ่งพัน กว่าบาทแล้วทุกคนนะครับจากแอปพลิเคชันแอปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้า นาทีนะครับวันนี้นะครับเรามีแอปพลิเคชันหาเงินเข้าบัญชีของธนาคารนะครับแล้วก็บาน ไอ ดี คือสามารถถอนได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับแต่ว่าของผมนั้นของผมนั้นสามารถถอนได้เข้าบัญชีของธนาคารนะครับไม่มีในส่วนของ True Money Wallet นะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปานะครับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอป Edworld นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นแอปพลิเคชันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะมาสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปาเลยนะครับผมนะก่อนอื่นเลยนะเพื่อนๆก็โหลดแอปนี้เสร็จมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ มาที่ขีดสามขีดทุกคนนะที่ตรงนี้ทุกคนนะขีดสามขีดนะกดเข้าไปเลยปั๊บเลยเนาะแล้วก็มาที่คำว่า โค้ดอั่งเปานะครับผมอ่ะแล้วก็จากนั้นก็ให้เราใส่โค้ดอั่งเปาตามผมได้เลยนะครับ A N C เจ็ด เก้า B T สาม นะครับ A N C เจ็ด เก้า B T สาม นะครับแล้วก็กดคำว่าแลกโค้ดอั่งเปาทันทีนะครับอ่ะอันนี้นะครับผมได้มาอยู่ที่เก้าสิบเหรียญเก้าสิบบิลด้วยกันนะครับเป็นเหรียญอ่าของเหรียญบิลนั่นเองนะครับผมนะก็เหรียญนี้นะครับผมนะก็คือเป็นเหรียญที่เขาแจกไว้เป็นอั่งเปาแล้วก็เอาไว้ในการหาเงินนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็อันนี้เลยนะครับผมแต่ว่าในเวลาในเซิร์ฟของเขานั้นเป็นเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ ทุกคนนะคือมันเพี้ยนอยู่นะครับตรงนี้เนาะก็อันนี้คือเป็นในส่วนของโค้ดอั่งเปานะครับของเมื่อวานทุกคนนะยังไม่ของเมื่อวานก่อนนะยังไม่หมดทุกคนนะก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ที่ผมลงคลิปประมาณวันที่อ่ายี่สิบห้าทุกคนนะเพราะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมอ่ะยี่สิบเจ็ดเนาะผมลงคลิปวันที่ยี่สิบห้านะครับคุณผู้ชมไปดูได้เนาะก็คือมีอีกโค้ดหนึ่งที่แจกอยู่ตอนนี้ยังเหลืออีกประมาณเจ็ดสิบเก้านะครับเจ็ดสิบเก้าคนที่มีโอกาสรับนะแล้วก็อันนี้ผมก็รับมาแล้วหนึ่งคนนะก็เหลือประมาณสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนที่จะสามารถมารับได้นะครับมีเหรียญไปทั้งหมดอยู่ด้วยกัน สองหมื่น เหรียญนั่นเองนะครับผม ต่อมาทุกคนนะครับผมนะก็นะครับมาดูการหาเงินกันนะครับผมนะก็การหาเงินจากแอปนี้ก็คือการสะสมเหรียญบิลการสะสมเหรียญ X การสะสมเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับซึ่งการที่เราจะถอนเงินนะเราต้องเราต้องมีเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับซึ่งถ้าเรามีเหรียญบิลก็เราสามารถไปที่เมนูกระเป๋าตังค์นะครับแล้วก็ไปขายเหรียญบิลได้ทุกคนนะไปขายเหรียญบิลให้เป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที แล้วก็จากนั้นก็ค่อยค่อยถอนเงินมานะครับนี่คือประวัติการถอนเงินนะครับของผมนะก็ผมถอนล่าสุดของเดือนนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบหก บาทนะวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับที่ผมถอนมา ห หนึ่งพันห้าสิบหก บาทด้วยกันนะครับ เป็นยอดแรกเนาะของยอดเดือนที่แล้วเดือนกันยาก็ สามร้อยเก้าสิบแปด แปดสิบเอ็ด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับผมแล้วก็อันนี้คือยอดของเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ถือว่า แอปนี้นะครับทำเงินได้เยอะทุกคนเนาะถามว่าเรานั้น สามารถที่ทำได้ตามที่เขากำหนดไว้ในส่วนของอวิธีการหาเงินในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ ทำภารกิจรายวันทุกคนนะอันนี้คือผมก็ทำสำเร็จแล้วทุกคนนะอันนี้ก็วันที่เจ็ดนะก็ทำสำเร็จแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็นะครับในส่วนของวงล้อนำโชคนะอันนี้คือจะได้รางวัลนะครับเยอะที่สุดอยู่ด้วยกัน หนึ่งพันห้าร้อย อ่า หนึ่งพันห้าร้อย เอ็กซ์ ทุกคนนะถือว่าเยอะมากทุกคนนะ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยได้ทุกคนนะ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็กซ์ เท่ากับเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าเราจะขายนะ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็กซ์ นะ เท่ากับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดดอลลาร์ทุกคนนะซึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดดอลลาร์โอ้โหประมาณ สามพันหกร้อย กว่าบาททุกคนนะก็ถือว่าเยอะมากในส่วนนั้นนั่นเองนะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับผมสามารถที่จะถอนเงินได้ขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ทุกคนนะมาดูที่การถอนเงินนะครับอ่ะก็ขั้นต่ำในการถอนเงินอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นะถ้าหากว่าเป็นเงินบาทก็คือประมาณ สิบหก บาทนะครับในการถอนเงินขั้นต่ำนั่นเองนะครับผมนะก็การหาเงินก็คือการไปหาเหรียญ บิล เหรียญ S นั่นเองแล้วก็มาขายเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับก็จากการที่เราทำภารกิจจากการที่เรานั้นขุดนะโดยการใช้ ในส่วนของ Split ของเราเนาะคนที่สมัครมานะครับก็จะได้ Split อันนี้นะส่วน Split อันนี้ก็คือมาจากการที่เราซื้อด้วยการใช้เหรียญ X ในการซื้อนั่นเองนะครับผมนะผมก็ซื้อมาหนึ่งตัวนะครับผมนะ โอเคครับอันนี้คือเป็นการ รับเหรียญฟรีนี่ทุกคนนะตอนนี้นะของผมก็มี อ่าครบแล้วนะตรงนี้คือทุกช่องนะแต่ว่า <coughs> เราต้องอัปเกรดนะครับตรงนี้เนาะก็คืออัปเกรดยังไงเอ่ยก็คือเป็นการรวมตัวแบบนี้ทุกคนนะอ่า รวมตัวแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตั้งไว้นะครับแบบนี้เลยนะครับอ่า อันนี้ก็คือได้เป็นในส่วนของการขุดนั่นเองทุกคนนะคือเราขุดในส่วนของอ่าเจ้าตัว เจ้าตัวอ่า monster ของเรานะครับให้ขึ้นเลเวลสูงๆนะครับอันนี้คือเลเวลสิบหกใช่ไหมอ่าแล้วก็เลเวลสิบเจ็ดทุกคนนะเราต้องไปหาอีกทุกคนนะให้ได้เลเวลสิบแปดทุกคนนะเราต้องไปหาอีกทุกคนให้ได้เป็นเลเวลสิบแปดนะครับแล้วก็มารวมกันเป็นเลเวลสิบเก้านะเมื่อได้เลเวลสิบเก้าแล้วทุกคนนะครับเราก็จะได้รับเปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็โบนัสในการขุดเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมนะส่วนการอัปเกรด Split อันนี้นะครับตอนนี้เลเวลสี่นะวิธีการอัปเกรดก็คือว่าเราก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดอัปเกรดทุกคนนะแต่ว่ามันยังอัปเกรดไม่ได้เพราะว่ามีค่าประสบการณ์น้อยทุกคนนะเราต้องไปหาประสบการณ์ต่อนะเพิ่มให้ได้มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง นะเราถึงจะอัปเกรดได้นะครับซึ่งเราจะหาได้จากการที่เราไปเล่นเกมทุกคนนะอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของหีบสมบัตินะครับก็มารับเหรียญบิวได้ได้มาอยู่ที่แปดสิบหกบิวด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะก็เกมก็คือนะเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูนะครับผมเล่นเกม อ่านี่ละกันนะ Pop Stone นะกดคำว่าเล่นไปนะครับแล้วก็กดเล่นตรงนี้ทุกคนนะการที่เราเล่นเกมตรงนี้นะครับเราก็จะได้เหรียญบิลด้วยทุกคนตรงนี้นะครับผมนี่ทุกคนนะนี่คือเหรียญบิลนะที่เขาจับเวลาอยู่นะครับผมก็อ่ากดนิ้วเลยนะครับ เกมนี้ทุกคนนะผมคิดว่าหลายๆคนนะถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็น่าจะพอที่จะเล่นได้ทุกคนนะ อ่าแบบนี้เลยนะครับผม ก็คือเลือกสีที่มันเหมือนกันแหละนะครับแล้วก็ติ๊กติ๊กเลยทุกคนนะ อืม มันก็ไม่ได้ยากอะไรในส่วนของเกมนี้นะครับผม แต่ว่าเกมนี้นะมันไม่มีผลต่อต่อการที่เรานั้นถ้าถามว่าเราแพ้หรือชนะนะมันไม่มีผลต่อต่อการที่เราจะรับเหรียญบิวทุกคนตรงนี้นะครับเพราะว่าอ่ามันมันมีผลก็คือตัวจับเวลาข้างบนมุมขวามือตรงนี้เลยนะครับผมนะก็มันมีผลแค่ตรงนั้นแค่จุดเดียวนะครับผม อันนี้คือเล่นไปเลยนะครับผมนะจะเล่นชนะเออแพ้ก็ไม่มีผลนะตามที่ผมได้บอกไว้เลยนะครับผม นี่ทุกคนนะก็ ประมาณนี้เลยนะครับถามว่ามันไม่มีไม่สามารถไปได้เลยก็มันก็จบเกมไปทุกคนเห็นไหมอ่า อ่าถ้าว่าสถิติในเกมก็คืออันนี้เลยนะครับอ่านี่ทุกคนได้มาสี่บิวด้วยกันนะเราก็เล่นต่อไปได้เลยนะครับเล่นเพลินๆได้เลยตอนนี้ก็อยู่ในเลเวลที่สองแล้วนั่นเองนะครับผมนะกดกากบาทปิดไปเลยนะครับผม นี่เลยนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งเป้าหมายของของของด่านนี้คืออยู่ที่ สองพันแปดร้อย target นั่นก็คือเป้าหมายเนาะก็เราก็ต้องทำให้ได้ สองพันแปดร้อย นั่นเองนะครับผมนะ อ่าอันนี้ก็คือเป็นสีแดงใช่ไหมอ่ะมันกดไม่ได้ สีส้มใช่ไหมไม่ได้ สีม่วงอ่านได้อยู่นะครับผมอ่าโอเคตอนนี้ก็ สองพันสองร้อย กว่าแล้วทุกคนนะคิดว่าน่าจะได้อยู่นะ ได้ยี่สิบเองเหรอ มันต้องได้เยอะๆแล้วครับผมนะมันถึงจะได้คะแนนเยอะนี่ทุกคนนะ เออ สองพันสี่ร้อย กว่าแล้วนะครับ สองพันห้าร้อย กว่าแล้วนะครับต้องชนะแหละด่านนี้ทุกคนนะ นี่ทุกคนนะ มันได้ไหมอ่ะ <laughs> สี่สิบห้าเองเหรอ จะได้ไหมอ่ะ สองเจ็ดหกศูนย์ต้องได้สี่นะครับ นี่ทุกคนนะผ่านด่านนี้ทุกคนนะเรียบร้อยทุกคนนะก็ อ่าเหรียญเบลได้มาห้าเบลด้วยกันตรงนี้ทุกคนเห็นไหมอ่าเราก็เล่นต่อไปต่อนะครับด่านที่สามรอนะครับผมนะ นี่ทุกคนแอดมาก็ปิดไปนะครับผมอ่าเล่นต่อไปได้เลยนะครับผม นี่ป้าทุกคนโอ้โหได้ double เลยทุกคนนะเยอะมากเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็ อันนี้ไม่ได้ทุกคนโอ้ยเสียดายเมื่อกี้ นี่ทุกคนนะ สามพันหกนะก็น่าจะชนะแหละตานี้ทุกคนนะ ดูแล้วนะครับก็ ไม่น่าจะผิดพลาดอะไรใดๆทั้งสิ้นตรงนี้นะครับผมนะเออทุกคนนะ นี่กล่องขวัญนะครับไม่เอาดีกว่านะครับผม นี่สีส้มได้ไหมเออนี่ทุกคนนะผ่านเอ้ยยังไม่ถึงได้ยังไม่ถึงเนาะเออมันเป็น สี่พันหกร้อย นี่ว่าผมนึกว่าเมื่อกี้แค่ สี่พัน เองนะครับดูทรงแล้วน่าจะไม่รอดตานี้ทุกคนนะเพลินไปหน่อยเมื่อกี้นะครับผม หมดแล้วทุกคนนะ ไม่รอดทุกคนตานี้คนไม่ผ่านทุกคนนะเลเวลสามเนาะก็นะครับในส่วนนี้ก็ อ่าเดี๋ยวดูนะ เราจะรับแค่อีกอันหนึ่งนะครับ ในส่วนของเหรียญไปตรงนี้ดูว่าผมจะได้ไปเท่าไหร่กันนะครับผมนะ อันนี้ก็กดกากบาทปิดไปนะครับผมนะ ก็ได้มาอยู่ที่สองบิวด้วยกันแล้วก็กดย้อนกลับไปได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ ตรงนี้ก็นะครับประสบการณ์ของเรานี่ทุกคนนะมีการแจ้งเตือนแล้วทุกคนเห็นไหมการแจ้งเตือนนะกดเข้าไปเลยปั๊บเลยนะครับ นี่ทุกคนกดอัปเกรดเลยทุกคนนะนี่ทุกคนนะก็เรามี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้เลยนะกดยันไปเลยนี่ทุกคนนะขอแสดงความยินดีเป็นเป็นเลเวลที่ ห้า แล้วทุกคนนะก็ต่อไปจะขึ้นเลเวลที่ หก นะครับ ก็คือต้องไปหา เอ็กซ์ พี ต่อนะให้ได้ สองพันสองร้อยสิบ เอ็กซ์ พี ด้วยกันตรงนี้นะครับผม อ่าเมื่อกี้รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างนะนี่ทุกคนนะเรียนรู้เงื่อนไขนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผมก็อ่านนี่นะครับเงื่อนไขเนาะ อ่า X World Bonus อ่าเลือกทักษะที่เราจะเรียนนะครับ ก็จะมี World Bonus กับลดพลังชีวิตที่จำเป็นสำหรับการสืบพันธุ์ผมจะเอาอ่า World Bonus ดีกว่านะครับ อันนี้เขาเขียนว่า World Bonus นั้นทักษะนี้สามารถช่วยให้เจ้าของอุปกรณ์ได้รับรางวัล World มากขึ้น เมื่อเข้าร่วมในการแบ่งปันผลกำไรการโฆษณาบนแพลตฟอร์ม การเสริมความแข็งแกร่งแต่ละครั้งสามารถเพิ่มขึ้นได้ หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนอันนี้ก็คือว่าอ่าลดลดพลังชีวิตที่จำเป็นสำหรับการสืบพันธุ์ทักษะนี้จะช่วยสามารถให้ผู้สวมใส่ลดการบริโภคสุขภาพของสปิทเมื่อสืบพันธุ์การเพิ่มประสิทธิภาพ แต่ละครั้งจะลดพลังชีวิตที่จำเป็นสำหรับการสืบพันธุ์ อันนี้ผมไม่เอาดีกว่าผมเอา World Bonus แล้วก็กดว่ายืนยันเรียนนะครับผมนะกดเข้าไปเลยนะครับนี่ทุกคนนะก็ได้อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยในส่วนของสัตว์เลี้ยงที่เราซื้อมานะครับผมโอเคนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยถ้าว่าใคร มีความสงสัยตรงไหนในส่วนของแอปนี้สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับถ้าใครจะเชิญเพื่อนก็สามารถที่ไปเชิญเพื่อนที่เมนูนี้ได้เลยนะครับผมนะก็เชิญเพื่อนนะครับแล้วก็กดแชร์ไปที่เพื่อนๆของเราได้เลยนะครับผมนะก็มีรางวัลในส่วนการเชิญเพื่อนนะครับก็คือรางวัลอันนี้รางวัลการเชิญเพื่อนแล้วก็รางวัลที่เป็นในส่วนของหลายหลายขั้นนะครับแล้วก็อันนี้คือรางวัลประจำสัปดาห์เป็นรางวัลที่ว่า คนในทีมของเรานั้นทำคะแนนไปเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถกดรับรางวัลได้นะครับผมนะโอเคทุกคนนะก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนหวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะสวัสดีครับ